ครับสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านนะฮะวันนี้เราอยู่กับเกม Night Crows วู้ฮู้ วันนี้เราจะมาทำอะไรนะฮะวันนี้เราอยู่กับบอส quest 27/5 นะฮะวันนี้เราจะมาดูว่าเราจะฆ่าบอสตัวนี้ยังไงอันนี้ผมลงมาครั้งแรกเลยนะฮะเรามาดูพร้อมๆกันไปเลยว่าเราจะฆ่ากันยังไงนะฮะ มา ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ก่อนอื่น buff ก่อนครับป้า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 บ ป้าบป้าบโอเค เราต้องลากออกมาทีละตัวก่อนนะครับตัวเล็กๆตามแบบฉบับต้นฉบับเดิมเลยฮะลากออกมาก่อน ก็มีบิดบ้างไม่มีบ้างนะครับตาม step ครับ ปั๊มมือนะเอายาเขียวมา ตอนนี้ปั๊มยาทุกอย่างผมอยู่ที่196โอเค เพราะตัวนี้ ก็น่าจะไม่ยากครับ ตัวที่ยากเนี่ยจะเป็นตัว 26/4 กับ 27/2 นะฮะ ตัวนี้น่าจะแต่เราจะมาดูวิธีการบั๊กมันจะมีบั๊กของบอสอยู่ครับแต่ละบั๊กมันก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ ลากมาทีละมึงมาทีละตัวสิไอ้เวนโอ้เฮ้ยเฮ้ย เอาทีละตัวดีกว่าครับเพราะว่าการมาเยอะๆอย่างนี้เปลืองเลือดครับ ไหวแล้วไหวครับแต่เรา ไม่ ไปเลย เข้าไปเราจะเจอบอสแล้ว เอาให้มันรีก่อนครับเดี๋ยวผมจะพาดูว่าเราจะต้องเข้าเหลี่ยมไหน ทุกคนเห็นก้อนหินต่อหน้าต่อตาเราไหม เห็นก้อนหินก้อนนั้นไหมนี่ก้อนตัวเนี้ย ก้อนนี้นะก้อนนี้ ไปพร้อม วิ่งมาตรงนี้ก่อนเลยครับ หวด หวดมันตีหนึ่งครั้งแล้วปุ๊บเราก็วิ่งวนมาอย่างนี้ วิ่งวนครับปั๊มด้วยฮะตรงนี้เราจะปั๊มได้ แล้วอันนี้วิ่งผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยม ปั๊มครับถ้าผิดเหลี่ยมก็ปั๊มไปครับ ให้มันตีทีหนึ่งแล้วหนีนะครับ ตีทีหนึ่งแล้วหนีแล้วก็ปั๊มตรงนี้ เหลี่ยมเหลี่ยมผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยม ผมว่าเอาออโต้ออกดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นานหน่อยครับทุกคน เดินเอาแบบนี้ก็ได้ครับง่ายๆ แนะนำให้เอาออโต้ออกนะครับ ใช้ skill เอา วิ่งลงมาตรงหญ้าอย่างนี้เลยครับ พยายามอย่าให้มันตีสองครั้งครับเพื่อกัน ตีรอแล้ว ปั๊มเลือดทันอยู่ครับถ้ามีเกาะฟ้าเกาะหนึ่งก็จะผ่านบอสง่ายกว่านี้นะ ไปวิ่งแค่นี้เลยครับวิธีปั๊มเลือดก็ปั๊มตรงนี้ เห็นไหมเลือดปั๊มทันอยู่แล้วสบาย จริงๆผมอยากเดินหวดนะมันนะแต่ไม่เสี่ยงดีกว่าครับ ตีครั้งเดียวเดินครับ แม่นยำ175ก็มาได้แล้วนะครับแต่นานหน่อยกว่ามันจะตาย
พยายามลงมาตรงหญ้านะครับถ้าไม่ลงมาตรงหญ้าเดี๋ยวบอสมันจะรีนะครับ แต่มันตีสองครั้งเสียเปรียบแล้ว เดี๋ยวนี้โดนสองครั้งตลอดเลย ไอ้นี่เกาะฟ้าไม่ต้องกลัวครับเกาะฟ้า เกาะฟ้ามาแน่นเลยเกาะฟ้าชิ้นเดียวก็พอแต่ผมไม่มีนะ พยายามตีครั้งเดียวก่อนครับตีก่อน นี่เริ่มรีไม่ทันแล้วเนี่ย ผมหวดหนักไปหน่อยโดนตีสองครั้งเนี่ยเสียเปรียบ โดนมันเปลี่ยนเหลี่ยมแป๊บนึงมีพลาดมีพลาด แต่เปลี่ยนเหลี่ยมบ่อยครับเดี๋ยวบอสมันจะรีนะ กดตาย2-3 ครั้งตอนนี้ ชุดหนึ่งเดินชุดหนึ่งเดินชุดหนึ่งเดินครับ
เดินชุดหนึ่งเดิน โอ้กระโดดตรงนี้ต้องโดดแล้วเดี๋ยวนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งมาปวดขี้ตอนนี้ไอ้เวรไอ้พัดปวดขี้ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย โอ้ขี้จะแตกมาปวดขี้ตอนนี้โอ้ ไอ้เหี้ยปวดขี้ อย่าพึ่งปวดตอนนี้อ๋อ โอ้ โอ้ยโอ้ยปวดขี้แป๊บนึงลวนครับขนลุก เฮ้ย โอ้ ปวดขี้ครับทุกคน โอ้ โอ้ขี้จะแตกเดี๋ยวนึงครับวิ่งขาดคืนไปก่อนครับ เฮ้ยมันโกรธแล้วมันโกรธแล้วบอสมันโกรธแล้วบอสมันโกรธแล้ว ต้องให้มันตีครั้งหนึ่งนะครับอย่าปล่อยให้มันไม่ตีนานเดี๋ยวมันหลุด
อ๋อปวดขี้ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยบอลยืนนิ่ง อ่ะขี้ก็จะแตกบอลก็อยากฆ่า โอ้ แม่ปวดขี้ ไอ้อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า ไอ้โดนตีไปบ้างแล้วครับตอนนี้บอมข้าศึกจออยู่หน้าประตูครับไม่ได้ข้าศึกในเกมนะครับข้าศึกชีวิตจริง โอ้ยกูไม่ไหวแล้วเว้ย
ต้องกล่าวปิดคลิปอีก โอ้ เฮ้ย โอ้ย กูไม่ไหวแล้วบอสมึงตายสักทีไอ้เวน แล้วบอสตีได้ครั้งเดียวด้วยนะครับไม่สามารถมาทำคลิปย้อนหลังได้ถ้ามันตาย แม่งกูก็ต้องปวดขี้แบบนี้แหละ โอ้บอสรอสุดท้าย เกาะผม167นะ ไม่รู้ damage ผมหายไปไหนอ่ะ damage จริงผม90กว่ามันหายไปไหนวะ โอ้บอสโกรธบอสโกรธครับมันเตือนว่าบอสโกรธบอสโกรธบอสโกรธบอสคลั่งกูก็คลั่งครับ คลั่งรักไม่ใช่ครับคลั่งครี ไปเถอะมือไม้เก่งไปหมดแล้วขนลุกทั้งตัว ตอนนี้แม่งอยากยืนใส่จังเลยวะไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เธอเข้าเหลี่ยมนี้นะครับเดินเดินโดดโดดมันโดดยากมันโดดยากมันโดดไม่ค่อยข้าม อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ย ตายสักทีเถอะ มึงกูบ้าคลั่งแล้ว มันก็คลั่งเหมือนกันมันก็คลั่ง ผมไม่ไหวแล้วครับ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ผมไม่ไหวแล้วเว้ยบอสมึงมามึงจะยังไงกับกูมึงมาขี้กูจะแตกวู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ แล้วยังไงครับ จบแล้ว อ๋อขี้เกือบแตกแป๊บนึงนะครับผมขออนุญาตเดินไปเคคลิปอะไรให้ทุกคนดูก่อน ปวดขี้มากเลย เอาละครับทุกคนคลิปนี้ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ปวดขี้ต่อไปเลยนะครับโอ้ปวดขี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับ
Okay. Yeah.